แค่เป็นตัวเราทำแบบของเราต่อไป จะทำยังไง จะตามใจทุกคนเป็นไปไม่ได้ ยายจ๋ายืนตรงนี้เพราะสิ่งที่ทำสิ่งที่เรารักกัน ถ้าไม่ชอบก็เลิกลาไป จะตามตามใจกับทุกคนไม่ไหว มานั่งเฝ้าเราชีวิตของชาวบ้านมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์และกันให้กำลังใจกันในต่างแดน จะให้ถูกใจคนทุกคนโอ้ยเฮ็ดบ่ได้ นี่ละชีวิตของเฮาอยู่สู้ต่อไปถ้าเข้าใจกัน ชีวิตต่างแดน มีใครจะเข้าใจบ้างนอกเหนือจากพวกเราที่อยู่ต่างแดนสู้เหมือนกัน แต่อยากให้เข้าใจกับความรู้สึกคนไกลบ้านอยากให้ทางบ้านเห็นใจและส่งกำลังใจให้ลูกสาวเจ้าแด่เด้อ ค่อยเป็นแค่ปากส่งข่าวข่าวให้เจ้าเห็นทำได้แค่นี้จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขา จะทำยังไงจะช่วยยังไงมันก็ไม่เห็นผล เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวตนคนที่เขาต้องสู้ก้าวข้ามด้วยตัวเอง ชีวิตนี่แหละมันไม่ได้สวยเลิศหรู แต่ความจริงอยากให้รู้ที่ทุกคนสู้เพราะครอบครัวทางนั้น ครอบครัวทางไทยต้องให้เข้าใจความรู้สึกกันบ้างบ่แม่นแต่สั่งเงินเงินเงินแค่พูดกำลังใจถามไทยไม่มี รู้จักฝึกพูดจาไม่เด้อพ่อเอ้ยเด้อแม่เอ้ยอืมเว้าไม่จากวันนี้นะส่งกำลังใจให้ลูกสาวบ้าง สบายดีไหมกินข้าวหรือยังดูแลตัวเองบ้างนะคำเหล่านี้ทุกคนรอมา นานเกินนานจนลืมว่าได้ยินเมื่อไร มันเป็นเพลงบนเนี่ยพี่น้องอืมเอาไปไปไป <laughs> เป็นกำลังใจทุกคนเด้อบ่ได้เฮาก็ให้กำลังใจเจ้าของและสาวเอ้ยนะนะนะอืม